ยางเลย
สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ
เพราะว่ายาง
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผู้ติดตามพันกว่าคนกับ
หลายอย่าง
คนรับชมทุกคนครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผม วันนี้ก็มาดูเจ้าศูนย์สี่ห้าต่อครับวันนี้ช่างช่างสิงห์มาแล้วครับ วันก่อนติดธุระครับไปเก็บขี้ยางทำหลายอย่างครับ
ต้องเฮ็ดหลายอย่างครับบ่ซั่นบ่พอกิน
เนี่ยครับคนจะรวยครับทำหลายอย่าง
ลูกเมียบ่มีกิน
พอดีนะครับวันนี้โอ้โห
ถ้าสิมาท่าแต่งานอูบ่บ่บ่ทันกิน เพราะว่าบางเที่ยมันมีบ่มีงาน
ขัดจะเงาวับเลยครับโอ้เหล็กเงาวับเลยเหมือนเลดเลยเนาะ
ครับ
โอ้ไว้อย่างนี้ละมั้ง <laughs>
<laughs> มันก็ขึ้นสนิมเก่าก็สิ
ตอนบ่ายๆแกว่าจะพ่นรองพื้นแล้วครับ
เฮ็ดกระบะลอกสีก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ปั้นให้มันขาวจั่งซี้อันนี้ติดแล้วว่าบ่ดีเด่นมันเลยอันนี้มันได้ปั้นแล้วก็เลยปั้นปั้นไปมันก็จะพ่น
ทำไปทำมาแกว่าจะทำรอบคันหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ
ทำทั้งคันเลย
ไปไปมาว่าจะพ่นสีทั้งคัน
อืม
อันนี้อ้อมไปหมดละ
อ้อมแล้ว
มันก็พ่นบ่ได้ละมันก็ด่างๆสีมันสิบ่คล้ายกันสีเก่ากับสีใหม่เนาะนี่เป็นหมองๆพ่นใหม่มันก็สิเงากว่าเก่า
อืม เออ
สดกว่าเก่า
หมดสีไม่เท่าไรแล้ว
นี่ครับสีเราซื้อมาแล้ว
เออแต่มันเสียเวลาตอนขัดเนาะ
ครับแม่น
เวลาพ่นก็แป๊บเดียว
พ่นกับแป๊บเดียว
อืม
ถ้าถ้าตัดสองสีก็สิเสียเวลานี่
แกว่าจะตัดสองไม่ใช่นี่
ครับแม่นอันนี้ก็ทำความสะอาดไว้นี่นี่ก็จะไปกินข้าว
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวผมคอยเดี๋ยวรถหาย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเฝ้าให้
ครับกินข้าวแล้วกลับมาก็เอาสายลมมาพร้อมสายลมบ่ถึง
<laughs> อืม
พ่น
เอาสายลม
ครับสายมันบ่บ่ถึงมันมาแค่นี้ปั๊มมันยากมันใหญ่ปั๊มมันโดนมันใหญ่หนัก
ผมก็เจ็บหลังยังไม่หายเลยนี่
ครับ <laughs>
นี่ครับช่าง
ว่าวันนี้ให้ได้พ่นก่อนอีกนะเหรอ
แกจะให้พ่นเกาะเหล็กไว้ก่อน
ครับพ่นก็อยู่ไม่ล่ะ
อืมถ้าถ้าถ้าฝนมาเนี่ยพ่นได้ไหม
ถามมาพ่นเนี่ยผมบ่ได้แล้วมันเย็น
นี่
เดี๋ยวผมจะพ่นให้เราเลย <laughs> เขาจะบ่มีเม็ดฝนพ่นเลย
นี่
บรรยากาศเย็นมันพ่นสีบ่ได้แต่มันชื้นไง
เดี๋ยวจะพูดประวัติคันนี้มาให้ฟังครับเอามาแรกๆก็นี่เช็คช่างปั๊มมาเช็คระบบเรียบร้อยเลยระบบไฮดรอลิกตามด้วยช่างช่างแอร์กับช่างไฟคนเดียวกันครับมาเช็คเรียบร้อยครับแอร์เย็นเจี๊ยบเนี่ยช่างอะไรช่างจันเจ้านี่มาเช็คแอร์ครับ แล้วก็ เช็คโมกรงโมกรองเปลี่ยนใหม่หมด ตามด้วยนี่ช่างสีครับ ช่างสิงห์ นี่ใครอยากได้ก็มามัดจำไว้เลยครับแกซ่อมให้หมดแล้วนี่ ไม่มีหมกเม็ดนะครับนี่ซ่อมให้หมดเลย
โทรศัพท์ผมขึ้นอย่างนี้ไหมทำได้ไหม
นี่ครับวันนี้เตรียมหน้ากากมาเรียบร้อยครับ นี่ คนจริงแล้วครับวันนี้
ผมไปกินข้าวก่อน
ครับครับครับเดี๋ยวผมเฝ้าให้ อย่านานเด้อเดี๋ยวผมพ่นก่อน นี่ครับ วันนี้แหละครับได้พ่นแล้ว นี่ครับดูครับปั๊มเขา ปั๊มแห้งๆเลยครับเนี่ยใครสนใจก็มามัดจำไว้เลยครับแกก็จะทำสีให้ทั้งคันอ่ะคันนี้ แกมาเหมือน เช็คใหม่หมดเลยครับคือไม่ใช่ซ่อมคือเช็คเช็คความเรียบร้อยครับ เอาไปลุยหน้าหน้าแล้งปีนี้ครับสบายๆเลยคันนี้ เนี่ย เนี่ยพวกนี้แกจะจะพ่นให้ใหม่เลย ถังน้ำมันก็ล้างใหม่หมดแล้วนะคันนี้ ไฮดรอลิกก็ใสๆเลยครับนี่นี่ครับ นี่ครับใสเลย โอ้หายากครับที่เช็คเช็คแล้วถ่ายให้ดูอย่างนี้ครับทุกวันเลยครับ ถ้าถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ดูคลิปก็จะรู้ครับ ไม่มีการหมกครับนี่ เช็ครายละเอียด ทุกจุดเลยครับ เนี่ยปุงกีก็ไปซ่อมมา เปลี่ยนเปลี่ยนมาใหม่หมดแล้ว สำหรับคนที่ไม่ได้ดูวันก่อนนะครับนี่ นี่ครับ แกเปลี่ยนใหม่หมดเลย นี่บูท บูทสลัก เปลี่ยนใหม่สลักใหม่ ปุงกีนี่มีรอยร้าว ถ้าเราเชื่อมเองไม่อยู่แล้วครับนี่เขาไปให้ช่างใหญ่เขาเชื่อมให้ เป็นเหล็กเหนียวอยู่แล้วครับคราวนี้ นี่ครับเปลี่ยนเหงือกเปลี่ยนรายใหม่หมดเลย นี่ครับเหลือแต่ เนี่ย รอยซึม กระบอกครับนิดเดียวเดี๋ยวแกก็จะเปลี่ยนให้ครับนี่เปลี่ยนซีลกระบอก เอวก็ยังแน่น นี่แกว่าจะรื้อตรงนี้อีกนะโอ้แกซ่อมหมดเลยนะครับนี่ เนี่ยตรงนี้ เนี่ยแกจะรื้อแล้วก็ปูใหม่นะ เนี่ย เป็นแบบเหมือน วี ไอ พี เลยแต่ก็คล้ายๆกันอะ แกว่าจะเปลี่ยนให้หมดเลย โอ้ถ้ามีตังก็ น่ามัดจำไว้ครับให้แกทำเสร็จก่อนค่อยเอาไป นี่ครับ ถือว่า สวยครับราคานี้ นี่ครับถ่ายให้ดูเลยครับไม่มีการหมกครับ นี่ครับเฟรม ผมชอบแต่ตัวเดินเขาครับนี่ เอาแบบ เห็นเห็นไปเลย เนี่ย ดูแค่ไอ้ฟันเฟืองก็พอแล้วครับไม่แหลมนะครับเป็นมุมอยู่เลย นี่ครับบูทเนี่ยส่องให้ดูใกล้ๆเลย เห็นไหมนี่ นี่ครับบูทยังกลมอยู่เลย นี่ตัวเดิมครับเดิมๆครับ สำหรับคนเล่นรถใหม่ๆก็ไม่ต้องเอารถแพงครับนี่ คันนี้ครับ คืนทุนไวครับปีเดียวคืนทุนเลย คืนทุนปั๊บคุณจะขายแล้วก็เล่นรถใหม่ก็ได้ครับนี่ แต่ ผมประสบการณ์ที่เคยเล่นมาก่อนนะครับก็ จะเล่นรถเก่าๆก่อนครับ พอได้ทุนค่อยเล่นรถใหม่ถ้าเล่นรถใหม่เลยถ้าคนมีทุนผมก็สนับสนุนครับถ้ามีทุนเยอะเอารถใหม่มันก็ดี แต่ถ้าไม่มีทุนเอาแบบทุนน้อยๆครับนี่ เอาไปขุดดินขายวันละหมื่นเหมือนกันเลยครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวบายบายช่างสีจะมาพ่นรองพื้นครับเดี๋ยวรอครับกำลังไปกินข้าวอยู่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ